คานสิ เอาคานไปเร็ว บีเบอร์คาน บีเบอร์คานไป ไม่คานแล้ววิ่งแล้ววิ่งอย่างเดียวแล้ว เอาอีกเอาอีกเอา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 สนุกใหญ่เลยเอาเอาเอาแล้วเอาแล้วงานนี้เออเอาไปโอ้โห สนุกไหมบีเบอร์เอา บีเบอร์ ไปไหนดี หาทางกลับบ้านแล้วหาทางกลับบ้าน ไปแล้วหาทางกลับบ้านแล้วบีเบอร์บอก เมื่อยแล้ว ห้ามออกไปไหนนะห้ามออกไปถนนใหญ่นะ เดินเล่นอยู่ข้างในสนาม ห้ามออกไปไหน นั่นนั่น หมุนเข้าไป บีเบอร์เอ้ย บีเบอร์วันนี้บีเบอร์มาเที่ยวนะวันนี้บีเบอร์บีเบอร์อย่าออกไปนะบีเบอร์นะ บีเบอร์จ๋านี่คือรถของใคร แต่แดบ แต่แดบแต่บีเบอร์บีเบอร์ บีเบอร์บีเบอร์ลอยน้ำบีเบอร์ลอยบกเลยบีเบอร์ บีเบอร์ลอยบกฮะเอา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 ใหญ่เลยเอาสนุกใหญ่เลยเอาเอาหนุกใหญ่เลยเอาเอาเอาบีเบอร์ บีเบอร์ เอาเอาว่ายไป ว่ายให้เหนื่อยเลยนะบีเบอร์นะ เอาเอาให้เหนื่อยเลย เอาบีเบอร์เป็นไงบีเบอร์เหนื่อยยัง เหนื่อยยังบีเบอร์ เอายังไม่เหนื่อยยังไม่เหนื่อยเอาอีกเอาอีกเอาอีกบีเบอร์ไปไหนดีไหนไปไหนดี ได้ยินเสียงน้องเหรอ ไหนเขาอยู่ไหนกันนะ ไปไหนดี บีเบอร์ชายเดียวบีเบอร์มาตัวเดียว บีเบอร์มานี่บีเบอร์ บีเบอร์ เดินมาเที่ยวนะวันนี้บีเบอร์มาเที่ยวนะ ฉี่อย่างเดียวเลยตามรอยเขานะเนี่ย อืม เบอร์คานสิ เอาคานไปเร็ว บีเบอร์คาน บีเบอร์คานไป ไม่คานแล้ววิ่งแล้ววิ่งอย่างเดียวแล้ว เอาอีกเอาอีกเอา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 สนุกใหญ่เลยเอาเอาเอาแล้วเอาแล้วงานนี้เออเอาไปโอ้โห สนุกไหมบีเบอร์เอา บีเบอร์เอ้ย บีเบอร์วันนี้บีเบอร์มาเที่ยวนะวันนี้บีเบอร์บีเบอร์อย่าออกไปนะบีเบอร์นะ บีเบอร์จ๋านี่คือรถของใคร แต่แดบ แต่แดบแต่บีเบอร์บีเบอร์ บีเบอร์บีเบอร์ลอยน้ำบีเบอร์ลอยบกเลยบีเบอร์ บีเบอร์ลอยบกฮะเอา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 ใหญ่เลยเอาสนุกใหญ่เลยเอาเอาหนุกใหญ่เลยเอาเอาเอาบีเบอร์ บีเบอร์ เอาเอาว่ายไป ว่ายให้เหนื่อยเลยนะบีเบอร์นะ เอาให้เหนื่อยเลย เอาบีเบอร์เป็นไงบีเบอร์เหนื่อยยัง เหนื่อยยังบีเบอร์ เอายังไม่เหนื่อยยังไม่เหนื่อยเอาอีกเอาอีกเอาอีก บีเบอร์ ไปไหนดี หาทางกลับบ้านแล้วหาทางกลับบ้าน ไปแล้วหาทางกลับบ้านแล้วบีเบอร์บอก เมื่อยแล้ว ห้ามออกไปไหนนะห้ามออกไปถนนใหญ่นะ เดินเล่นอยู่ข้างในสนาม ห้ามออกไปไหน นั่นนั่น หมุนเข้าไป บีเบอร์ไปไหนดีไหนไปไหนดี ได้ยินเสียงน้องเหรอ ไหนเขาอยู่ไหนกันนะ ไปไหนดี บีเบอร์ชายเดียวบีเบอร์มาตัวเดียว บีเบอร์ เดินมาเที่ยวนะวันนี้บีเบอร์มาเที่ยวนะ ฉี่อย่างเดียวเลยตามรอยเขานะเนี่ย อืม บีเบอร์มานี่บีเบอร์